ศัพท์สอนรวยสนับสนุนโดยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
เดี๋ยวนี้ทั้งสินค้าแล้วก็ห้างดัง ออกมาฉลองครบรอบปีอยู่เรื่อยๆเลย แต่ก็ดีมีของถูกดีอยากช้อปปิ้งของถูกแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องรีบไป เดี๋ยวไม่ทัน
อุ้ยไม่ต้องตื่นเต้นไปละค่ะคุณน้องเขาจัดกันบ่อยๆค่ะ เพราะว่าเจ้าของสินค้ากับเจ้าของห้างอ่ะเขาต้องหาวิธีโปรโมทสินค้าค่ะ ส่วนใหญ่จะเรียกเรื่องของการโปรโมทสินค้าแบบนี้ว่า ฉลองครบรอบปีหรือ Anniversary ค่ะ ในการฉลองครบรอบปีเจ้าของสินค้าและบริการมักจะถือโอกาสนี้จัดงานโปรโมทสินค้า เปิดตัวสินค้าหรือนวัตกรรมใหม่ๆ พร้อมอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษ ลดราคาสินค้าและบริการ เรียกว่าลดแลกแจกแถมจูงใจผู้บริโภคกันสุดยอดไปเลยค่ะ ในยุค เอ อี ซี ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะมาถึงนะคะ หวังว่าธุรกิจไทยของเราจะมั่นคงเติบโตแข็งแรง แล้วก็ได้ฉลอง Happy Anniversary กันไปเรื่อยๆ นั่นหมายถึงว่าเราก็จะรวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ขอขอบคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ